ให้นั่งคู่กันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปนั่งบนหลังคาไอ้บ้าแกล้งแม่งเลย มึง
เฮ้ย พอพอเฮ้ยพอพอพอต่อไปนี้จะไม่แกล้งแล้วกลัวกลัว โอ้ยเล่นสวัสดีครับพบกับช่องABDUL AYE วันนี้ผมจะไปสอนแฟนขับรถดูที่ผมจะแกล้งเขาว่าเขาจะทำยังไง ไปดูกันนะครับ วันนี้จะมาสอนแฟนขับรถดูซิว่าจะได้เรื่องไหม
เรามาดูกันค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าปุยจะทำได้ไหม
ดูดิ
โอเค อันนี้เริ่มต้นยังไงอ่ะประมาณ
ก็เหยียบเบรก
เหยียบเบรกก่อนเหรอ
ก็เหยียบเบรกก่อนดิ
แล้วใส่เกียร์อะไรอ่ะ
ก็เกียร์ดีเกียร์ดี
ดีเหรอ
ค่อยๆไม่ต้อง
ไปเลยใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆเหยียบคันเร่งอย่าเหยียบแล้ว
อ๋อลืม
อย่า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  เบาๆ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 ไม่ต้องรีบในหมู่บ้านด้วยเบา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 
เออรอแป๊บนึง เอาเบรกก่อนเบรกก่อน
เบา โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
เหยียบนิดเดียวเองเนี่ย
นั่นแหละก็ใจเย็นๆเนี่ยใจเย็น้
โอ ยทำไมมันไปรถมันแรงก็งี้แหละ
เบาหน่อยเบา แรงมาก จะแยกชิ้นแล้วเบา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 
เมาแล้ว
ระวังระวังระวังต้นไม้ โอ้เบาเบานี่ เหยียบเบาเบา
แล้วโอ้โหแล้วจะกลับรถยังไงเนี่ยเอา
เบาเบาเบาพอเบรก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 
เอ้ย
ค่อยๆเดี๋ยวไปกลับรถตรงนู้นนะ ค่อยๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆระวังระวัง ระวังระวัง
แล้วเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องระวังเนี่ยเบาเบาเนี่ยก็กลับรถกลับรถ
เอา โอ้เออ
ใจเย็นๆใจเย็นไม่ต้องรีบ
กลับยังไงล่ะเนี่ย
กลับรถ กลับรถกลับรถ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวัง
จะกลับได้ไหมเนี่ย
ได้ค่อยๆค่อยๆ เบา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 
โอ้ ชนแม่งเลย
เบา
แล้วเข้าตัวไหนอ่ะถอยหลัง
อันตราย แล้ว ตัวดีเหยียบเบรกแล้วก็เข้าตัวดี
เบรกแล้วดีเหรอ
เบาๆระวังหลังด้วย ขี้เกียจเคลมประกัน
ว่างว่างว่าง อ๋อ เหี้ย แล้วกลับมาดีไง
ใช่ว่ากลับมาดี เบาๆเบาๆช้าๆช้าๆระวังระวัง
โอ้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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ขับรถอ่ะ
ตรงอย่างเดียวใส่จะถอยไม่ได้แน่
เดี๋ยวค่อยเข้าซองมันจะได้ป่ะลองดู อย่าพึ่ง เดี๋ยวขับไปเองนะเดี๋ยวจะลงละ
เอ้าจะลงไปไหนล่ะ
เอ้ยไม่ลงแล้วกูลง
ไอ้บ้าไอ้บ้าบ้า ไอ้บ้าดิ แม่งอะไรของมันวะ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยเบรกก็เบรกไม่เป็นเอาตายแล้วกู ไอ้นี่ทิ้งกันเลยเหรอทำไมไม่อยากไปด้วยกันเพิ่งจะหัดขับวันแรกกูจะได้ไหมเนี่ย เอา ไปแล้ว ไอ้บ้านี่แม่งทิ้งกันเลยกูยังไม่เป็นเลยฮะ แล้วเบรกตรงไหนเราเนี่ย ตรงแม่งอย่างเดียวเลยกู มึงทิ้งกูเหรอชนแม่งเลยไอ้นี่นี่ แม่ง ไอ้กูขับแล้วยังจะหลบอันนี้อีก
โอ้ยจะฆ่ากูซะแล้ว เออแหม
นั่งด้วยกันดิจะได้ไปด้วยกัน
ไม่เอา กลัว
ให้นั่งด้วยกัน
กลัว
กลัวอะไรล่ะ
ได้แค่ไหนแค่นั้นถ้าเบรกไม่ได้ก็เสาไฟฟ้าเยอะแยะไป เดี๋ยวขึ้นหลังคา
แม่งให้นั่งด้วยกันเสือก ขึ้นไปอยู่บนหลังคาไอ้บ้า
นี่แหละแผน ของเรา เฮ้ยพอพอเฮ้ยพอพอพอต่อไปนี้จะไม่แกล้งแล้วกลัวกลัว โอ้ยเล่น เฮ้ยอะไรต่อไปนี้กูจะไม่แกล้งแล้วกลัวกลัวเบาเบาจอดจอดจอด ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ